รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการนี้ดำเนินการถ่ายทำภายใต้มาตรการควบคุมโรค และข้อกำหนดที่ออกตามความในมาตรา 9 แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินพุทธศักราช 2548
สนับสนุนโดย
เวลาเปลี่ยนมั่นใจไม่เปลี่ยน ไทรลาจีน่า
อยากให้ทุกคนได้มีโอกาสมาร่วมสนุกกับกิจกรรมของ One Day Special กันนะคะ ทุกสัปดาห์เรามีแจกดิวเด็ดๆ เป็นที่พักร้านอาหาร ของดีที่ไหนก็แล้วแต่เรามีดิวมาฝากทุกคนอย่างแน่นอนนะคะ ดังนั้นถ่ายรูปตัวเองขณะชมรายการพร้อมกับส่งคำตอบพร้อมกับรูปถ่ายเนี่ยมาที่ Facebook ของ One Day Special ได้เลย ทุกสัปดาห์เราแจกดิวอย่างแน่นอนนะคะ ติดตามเลย One Day Special ทุกวันเสาร์บ่ายโมงตรง ทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 ค่ะ พร้อมช้อปปิ้งกันแล้วค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันหยุดสุดสัปดาห์นี้ One Day Special ของเราบอกเลยว่า เราหากิจกรรมและสถานที่พิกัดดีๆ มาฝากทุกๆคนสำหรับใครที่อยากจะซื้อของแต่งบ้านค่ะ วันนี้เรามีพิกัดมาฝากด้วยนะคะ จานชามเซรามิกที่คุณจะไปใช้ที่บ้าน ที่นี่เราแนะนำเลยค่ะ Lassie Decor นะคะ เป็นอาณาจักรของงานเซรามิก ไม่ว่าจะเป็นจานชามถ้วย แก้ว ของแต่งบ้านประเภทพวกนี้เนี่ยนะคะ มาที่นี่เราเจอเลย แล้วเยอะมากจริงๆ ใครที่เป็นสายบอกว่าชอบความ cute ๆน่ารักน่ารักมาที่นี่น่าจะเหมาะเพราะเข้ามาข้างในรู้สึกเหมือนมาคาเฟ่ค่ะ แม้กระทั่งรถเข็นดูสิยังเป็นสีชมพูน่ารักน่ารักแบบนี้ ไปดีกว่า ไปเดินดูต้องหาคนพาเดินนิดนึงว่าอยู่ตรงไหน น้องหมีบินได้ สวัสดีค่ะคุณเจ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณเดีย
นี่เลยเราตามหาคนที่จะพาเราไปเดินเที่ยวช้อปปิ้งแล้วก็ไปดูมุมต่างๆ วันนี้พอดีเลย คุณเจค่ะก่อนที่จะไปอยากจะรู้จริงๆ เข้ามาในนี้นี่เห็นแบบว่าจานชามเซรามิกมากมาย ทั้งหมดนี่มีอยู่กี่แบบกี่สไตล์คะเนี่ย
หลากหลายสไตล์ก็มีเป็นพันๆแบบเลยค่ะ
ว้าว เน้นเป็นแนวไหนคะ น่ารักสดใสหรือว่ายังไงเอ่ย
เป็นเน้นเป็นแนว handmade แล้วก็สดใสที่แบบไม่ซ้ำกับท้องตลาดค่ะ
โอ้เดี๋ยววันนี้ให้คุณเจช่วยพาเราเดินดูมุมต่างๆนิดนึงได้ไหมว่า
ได้เลย
มีสไตล์แบบไหนเผื่อเข้าตาได้สอยกลับบ้านแต่ฝาก
ได้ยินดีเลยค่ะ
รถเข็นไว้ที่นี่ก่อน
จะ
ไปเดินดูกันไป
ค่ะ
ตรงนี้เลยนี่เราชอบมากสไตล์แบบทางนี้นี่ใช่มากๆค่ะ
รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่ขายดีของทางร้านเหมือนกันนะคะ เป็นรุ่น polka dot ค่ะ มี 2 สี แต่ในเซ็ตเขาก็จะแบบประกอบไปด้วย item มากมายเลยค่ะ
อ่า
ทั้งจานทั้งชามหรือว่าเป็นชั้นขนมหวานประมาณนี้ค่ะ
ค่ะแต่ละเซตนี่คือราคาก็คือแตกต่างกันไหม
แตกต่างกันค่ะ แต่ถ้าที่นี่ก็คือเริ่มต้นเพียง 18 บาทก่อนเลย ใช่
เดี๋ยวต้องไปดูดีว่าชิ้นไหนนะเพื่อเราจะได้แบบว่าดูอันที่ราคาดีๆไป
<laughs> ค่ะ ได้เลยยินดีค่ะ
แล้วก็ ถ้าสมมุติว่าซื้อไปไอ้พวกนี้มันสามารถเข้าไมโครเวฟได้
90% ของทางร้านคือสามารถเข้าไมโครเวฟได้ค่ะ อีกตัวหนึ่งที่ขายดีก็จะเป็นน้องสัตว์ลายต่อด้านบนนะคะ
ค่ะ
จะเป็นคู่กันไซส์
อ๋อ
6 นิ้วแล้วก็ 8 นิ้วค่ะ
โอ้น่ารักจังเลย
ใช่ เป็นแบบนี้เลย
โอ้เวลาเราวางเดี๋ยวรถเมย์ถือให้นี่โอ้เวลาวางคู่กันก็จะเป็น
วางเก๋ๆค่ะ ใช่ น่ารักน่ารักค่ะ เก๋ๆ เหมือนกับเปลี่ยนบ้านเป็นคาเฟ่เลยเหมือนกับถ่าย โอ้โห
เหมาะมากอย่างเวลาเราจะถ่ายรูปลงในสื่อโซเชียลอย่างนี้เราก็แต่งจานชนิดหนึ่งจานก็เป็นองค์ประกอบหลักในการถ่ายรูปออกมาแล้วจะสวยเนาะ
ถ่ายรูป <laughs> ค่ะ ค่ะ
เทรนด์เรื่องของการแต่งบ้านตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ด้วยเรื่องของจานเซรามิกคนก็กระแสตอบรับค่อนข้างดีค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
เซตนี้มีสัตว์ทั้งหมด4ชนิด
4 ชนิดค่ะ
ขอบข้างๆก็จะแตกต่างกันไปอย่างเงี้ยเผื่อบางคนชอบดาว
ใช่
เนาะชอบลายเส้นชอบลาย dot ใหญ่ dot เล็กอะไรแบบนี้แล้วก็มีประเภทพวกงาน handmade
ใช่ค่ะ
ฝั่งนู้น
ยินดีเลยค่ะ ฝั่งนู้นค่ะ
เอาไป มาดูงานประเภทที่เป็นแบบว่า handmade นิดนึงโซนนี้เลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้ก็เป็นรุ่นที่ขายดี ชื่อเซตว่า
ค่ะ
Cherry Premium ค่ะ
อ๋อมัน handmade ตรงไหนบ้างนะคะส่วนไหนบ้าง
ก็จะเป็นการวาดลายด้วยมือแบบนี้เลย paint มือแล้วก็เป็นการเคลือบเงา
อ๋อคือทุกอันนี้ paint มือหมด
น่ารัก
นี่แผงนี้บ้างค่ะเป็นลายการ์ตูนน่ารักสดใสพวกนี้เป็นงาน handmade เหมือนกัน
handmade เหมือนกันค่ะ ก็เป็นลงสีแล้วก็เคลือบเงาเหมือนกันค่ะ
นี่ไดโนเสาร์
ใช่ค่ะ อันนี้ก็ขายดีแล้วก็ตัวนี้เป็นมาใหม่เลยค่ะ จะเป็นน้องสิงโตหรือว่าน้องวัวประมาณนี้ค่ะ
ค่ะยังไม่หมดนะคะจานชามแล้วไปดูงานแก้วกันแก้วที่นี่ก็มีเหมือนกันอยู่ตรงไหนนะคะงานแก้ว
จานแก้วจะเป็นตรงนี้ค่ะ
ตรงนี้โอเคนี่เลยแก้วก็มีทั้งแบบขุ่นแบบใสอะไรอย่างนี้เนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็รุ่นที่ขายดีนะคะ ก็จะเป็นทั้งรุ่นตัวเดซี่ค่ะ
อ่ะ เดซี่น่ารักมาก
เดซี่ขอบทองตัวนี้ก็มี 2 ขนาดค่ะ
น้ำหนักดีด้วยอ่ะคือแบบมันไม่ได้เบาแล้วบางจนเกินไปเนาะเวลาแบบไปถ่ายก็จะน่ารักเราชอบอันนี้
ค่ะ เนี่ย <laughs> สไมลี่ค่ะ ตัวนี้ก็มีสองทรงเหมือนกันค่ะ
น่ารักมากเลยอ่ะ
น่ารักเก๋
เดี๋ยวรถเมล์ขออนุญาตไปช้อปปิ้งต่อ
ๆยินดีเลยค่ะ
เดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยวพาทุกคนไปดูก็ได้ฝากหน่อยที่นี่เปิดปิดกี่โมงมากันได้ยังไงบ้าง
ได้ ค่ะ หน้าร้านนะคะ อยู่พระราม2ซอย 50 ค่ะ เปิดบริการทุกวันตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นค่ะ
อืม
มีที่จอดรถสะดวกสบายค่ะ สอบถามเส้นทางเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถโทรมาได้ที่
ค่ะ
089 ค่ะ 902 แล้วก็ 8000 ค่ะ
โอเคมีเพจอะไรอย่างนี้ไหมคะ
เพจของร้านนะคะก็ชื่อLassie Decor เลยค่ะ
นี่แหละลองเข้าไปดูกันเนาะเผื่อได้แวะเวียนมาช้อปปิ้งกันนะจ๊ะวันนี้ขอบคุณน้องเจด้วยนะคะขอบคุณค่ะเดี๋ยวพี่รถเมล์ขออนุญาตไปช้อปปิ้ง
ยินดีค่ะขอบคุณค่ะ
ถึงเวลาที่เราจะเลือกของกันละไปค่ะขอบคุณค่ะ อุ๊ยอันนี้ก็น่ารักมากเลยอะค่ะนี่อยากจะบอกข่าวดีกับแฟนๆรายการที่ดูเราอยู่นะคะทางร้าน Lassie Decor เนี่ยเขาบอกเลยว่าถ้าเกิดคุณดูรายการ One Day Special แล้วคุณมาช้อปปิ้งที่นี่ตลอดทั้งเดือนเมษายนลดไปเลย 10% ค่ะใครอยากจะมาช้อปปิ้งรีบมาเลยนะคะที่ร้านใจดีมากๆคุณต้องมาบอกเขาว่าคุณดู One Day Special นะเขาลดราคาให้เลยนะจ๊ะ น่ารักจริงๆยังไม่หมดนะคะนอกจากจานชามเซรามิกที่นี่แล้วเนี่ยยังมีอีกสถานที่หนึ่งอีกพิกัดหนึ่งที่ใครชอบพวกแจกันนะคะที่เป็นแก้วเขามีการเปลี่ยนโรงงานเขาให้กลายเป็น เหมือนเป็น open ในการเปิดช้อปปิ้งให้เราสามารถไปซื้อแจกันแก้วเก๋ๆรูปทรงต่างๆที่โรงงานเลยค่ะแล้วมีคาเฟ่เล็กๆอยู่ตรงนั้นด้วยอ่ะเป็นที่ไหนเดี๋ยวพาไป
สนับสนุนโดย
เวลาเปลี่ยนมั่นใจไม่เปลี่ยน ไทรลาจีน่า
Booty Fix อุปกรณ์ออกกำลังกายยางยืด Booty Fix ยิ่งเล่นยิ่ง firm
ได้ใช้วันหยุดสุดพิเศษไปกับการช้อปปิ้งของแต่งบ้านทั้งทีเนี่ยนะคะบอกเลยว่าเพลินมากจริงๆค่ะระหว่างที่รอรถเมล์ move ไปช้อปปิ้งอีกร้านหนึ่งรถเมล์ก็อยากจะพาทุกคนเนี่ยแวะกันมาที่ย่านประเสริฐมนูกิจร้านอาหารทะเลแบบพรีเมียมที่วัตถุดิบนี่โอ้โหมาแบบไซส์ใหญ่ๆสดๆกันเลยล่ะค่ะที่ร้านเรือธงซีฟู้ดของพี่เคลลี่ธนพัฒน์เรายังมีพี่คนสนิทมานั่งพูดคุยกันที่ร้านด้วยค่ะ มาในเบรกนี้ค่ะต้องบอกจริงๆว่าเห็นอาหารการกินมากขนาดนี้เนี่ยนะคะมีพี่สาวคนนึงบอกว่าเอ้ยรถเมย์ถ้าไปที่ไหนพี่อยากจะไปด้วยแล้วถ้ามีเรื่องของกินก็ให้ชวนพี่มาวันนี้เขาได้มาเหมือนกันค่ะพี่ปุ๋ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
การกินการอยู่กินดีอยู่ดีสุขภาพดีทุกๆอย่างมันก็ต้องดีหมดเลยอือฮึ
ต้องคนนี้ ถูกต้องแต่ปัญหาก็คือว่าพอพี่ปุ๋ยมาเนี่ยไม่ทันทีมงานทีมงานก็คือซัดโฮไปหมดแล้ว
อือฮึ ค่ะเอาใจ
ไม่งั้นเมื่อกี้คือเต็ม steam มาก
อุ๊ยแต่ร้านนี้อร่อยมากเลยนะคะ
เคยมาแล้วใช่ไหมคะ
เรือธงของ
นี่พี่เขาบอกว่าพี่เคลลี่ปกติก็ชวนพี่ปุ๋ยมาตลอด
ค่ะเคลลี่ ชวนตลอดค่ะเพราะเมื่อก่อนนี้ทำงานร่วมกันอยู่ตลอดเวลาก็จะเจอกันคุณพ่อยังหนุ่มของดิฉัน
อ่า อุ๊ย โอ
หนุ่มตลอด้กาล
หนุ่มจริงๆเนาะคนนั้นน่ะเขาบอกว่าหล่อเหลาเอาการตลอดแต่คุณพี่ก็เหมือนกันอย่าว่าแต่คนนั้นเขาหล่อคุณพี่ก็สวยตลอดกาล
ใช่ นั่นเขาเป็นตำนานแห่งความหล่อเลยนะ
ของพี่ก็เป็นตำนานเหมือนกันค่ะ
ตำนานอะไรคะ
ตำนานที่บอกว่าเป็นคนแรกๆในเมืองไทยจริงๆที่กล้าออกมาล้างหน้าโชว์
โอ้ตาย
แล้ว อยู่ยงคงกระพันใช้คำนี้เป็นตำนานนะคิดดูสิทุกวันนี้ยังทำได้เหมือนเดิมอ่ะ
ขอบคุณมากค่ะเอางี้ดีกว่าแล้วเมขาถ้ามันไม่ดีจริงมันไม่เห็นผลจริงเราจะกล้าไหม
อ๋อ ค่ะก็ถูก
เราจะกล้าเผยหน้าโชว์แบบว่าหน้าสดๆไหมเอาอย่างนี้ดีกว่าคุณผู้ชมคะหลายๆท่านที่แบบว่าคอยติดตามและเคยเห็นปุ๋ยมานานแล้วเป็น10 ปีแล้วการเปลี่ยนแปลงของปุ๋ยเนี่ยคือไม่ว่าจะเป็นผิวหน้าเนี่ยที่เห็นเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นดีขึ้นหรือเปล่าจนตัวเองไหมอุ๊ยหลายๆคนทักพี่ปุ๋ยทำไมหน้าดีมากหน้าดีขึ้นดีขึ้นเราก็สงสัยมันดีจริงหรือไม่จริงเราสังเกตตัวเองด้วยแล้วก็คนรอบข้างด้วยจนทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราภาคภูมิใจมากถ้าอยากดูแลตัวเองนะฮะแล้วดูแลตัวเองอย่างถูกวิธีแล้วก็ฟังปุ๋ยวันนี้ดีกว่านะคะเพราะว่าปุ๋ยเนี่ยเป็นคนที่บอกว่าต้องพิสูจน์ให้เห็นถ้าไม่เห็นจริงไม่ได้ผลจริงเราจะไม่กล้าออกมาพูดและไม่พูดให้ตัวเองเสื่อมเสียแน่นอนค่ะเมื่อก่อนนี้ปุ๋ยไม่ใช่แบบว่าผิวหน้าจะเป็นแบบนี้ปัญหาของผิวหน้าปุ๋ยมีเยอะแยะมากและเป็นไปตามวัยของผู้ชายที่อยากจะสวยในวัยใกล้จะ60เนี่ยขอบอกเลยว่าถ้าคุณดูแลตัวเองไม่ถูกวิธีหรือปล่อยปละละเลยแล้วก็คุณจะต้องเจอปัญหาแบบนี้เหมือนปุ๋ยเมื่อ10
อืม อืม นี่
ปีที่แล้วเลยอ่ะริ้วรอยรอบดวงตาวันนี้คุณมีหรือเปล่าคิ้วขมวดรอยเส้นอยู่ในหน้าผากมานะฮะตีนกามาสีผิวบริเวณนี้มาล่องน้ำมาแล้วถ้าเกิดใครเจอมรณะของผิวมากๆแล้วก็ผิวที่มันแห้งความเป็นผู้ชายก็ผุดขึ้นมาเรื่อยๆๆๆๆทำยังไงล่ะเราอยากเป็นผู้หญิงเราอยากมีหน้าผิวหน้าที่ละเอียดอ่อนแต่รูขุมขนน่ะมันไม่ช่วยเลยมันยิ่งแบบว่าโอ้โหกว้างผิวหน้าของผมแต่งหน้าก็แล้วอะไรก็แล้วมันไม่ช่วยเลยทุกอย่างมันเกิดขึ้นแม้กระทั่งลามมาถึงคอถ้าใส่เสื้อแล้วเปิดเสื้อแบบนี้คุณขาวันนั้นตายแน่ๆ
อื ม อืม
ภาพนี้เป็นอุทาหรณ์เก็บไว้ในอินสตาแกรมเพื่อดูว่าฉันจะไม่กลับไปเป็นปุ๋ยคนเดิมที่อายุน้อยแต่หน้าแก่กว่าปัจจุบันนี้แน่นอนและวันนี้ขอบอกเลยว่าปุ๋ยแก้ได้เพราะอะไรคะเพราะปุ๋ยดูแลด้วยนี่เซรั่มที่ชื่อไตรจีน่ากระปุกสีแดงแบบนี้ปุ๋ยขอท้าเลยนะคะให้ทุกคนลองพิสูจน์ด้วยตัวคุณเองเพราะอะไรคะปุ๋ยเป็นคนแรกที่ออกมาพูดและพูดให้ฟังเลยว่า
อืม
มันดีจริง มันเห็นผลจริง ยืนยันการันตีเลย และเป็นคนเดียวที่กล้าพิสูจน์คือออกมาล้างหน้าให้เห็นเลย จะๆเลยว่าผิวสดๆ ผิวที่ไม่มีอะไรปกปิดนั้น มันมีปัญหาเหมือนอดีตเมื่อ10 ปีที่ผ่านมาไหม วันนี้ขออนุญาตเหมือนกันค่ะ ขออนุญาตล้างหน้าให้ดูอีกเช่นเคย
ล้างหน้าโชว์ตลอดจริงๆนะคะ คือไปทุกครั้งเอาจริงๆจะแต่งหน้าไม่แต่งหน้าก็คือผิวหน้าเหมือนเดิมจริงๆสำหรับคนนี้ โอ้โหทำไมมันเด้งได้ขนาดนั้นน่ะ ได้ยินเสียงฟึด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 นะ
เสียงเป็นไงคะแน่นไหม
มันแน่นมากมันดึงที่มันฟึดฟึดฟึดเลยอะ
มันแน่นน่ะเมื่อก่อนนี้ตบแล้วจะดังแป๊ะแป๊ะแป๊ะแต่ตอนนี้มัน
โหมันแน่นจริงๆ
กับผู้ชายในวัยใกล้จะ60คุณขาปัญหาที่เคยเกิดขึ้นริ้วรอยรอบดวงตาเอยรูขุมขนให้เห็นชัดๆเลยนะคะผู้ชายผิวมันจะหยาบกว่าผู้หญิงฉะนั้นรูขุมขนเนี่ยมันจะแตกมันจะเห็นชัดมากแต่วันนี้ปุ๋ยได้ด้วยเตราจีน่าตัวเดียวเท่านั้นเองที่เป็นเซรั่มและเป็นเซรั่มที่เนื้อเข้มข้นมากเข้มข้นถึง 10x แบบนี้และใช้ตัวเดียวใช้ง่ายใช้ได้ไม่ต้องเสียอะไรทั้งหลายแหล่แล้วไม่ว่าจะเป็น day cream เอย night cream เอยหรือว่า eye cream เอยเราไป3กระปุกแล้วแต่วันนี้บรรจุอยู่ในกระปุกเดียวซึ่งคุณสามารถใช้ได้ทุกอย่างบนใบหน้ากับ1กระปุกแบบนี้ขออนุญาตทาให้เห็นเลยนะคะเห็นไหมคะเนี่ย มันคืนความชุ่มชื้นตั้งแต่สัมผัสแรกที่คุณรู้สึกเลยเอาง่ายๆดูหน้าคุณตาคุณตาชรุตตุชราในวัยใกล้จะ
โอ้
60แล้วตัดสินใจด้วยตัวเองไม่ต้องเชื่อปุ๋ยคุณต้องเชื่อด้วยตัวคุณเองและบทพิสูจน์มันจะพิสูจน์ด้วยตัวคุณเองรับรู้ด้วยตัวคุณเองวันนี้กับสิทธิพิเศษที่คุ้มยิ่งกว่าคุ้มและเป็นโปรโมชั่นที่ไม่เคยให้ใครและไม่มีใครสามารถจะให้ได้ถ้าไม่ใช่ปุ๋ยคนนี้ค่ะง่ายๆค่ะเพียงแค่คุณโทรมาตอนนี้ที่1577อีกครั้งนะคะ1577หรือ
อืม
add ไลน์เตลจีน่าก็ได้คุณจะได้รับสิทธิพิเศษคือ เซรั่มเตลจีน่า1กระปุกพร้อมด้วยอีก1กระปุกเป็น2กระปุกยังไม่พอค่ะปุ๋ยให้อีกอ่ะ ให้ขนาดพกพาไปอีก1 ค่ะ
อ่า
3ชิ้นแล้วอ่ะให้ micellar foam ไปอีก1ทั้งหมด4ชิ้นแบบนี้ราคามูลค่าเต็มคือ 8,600 บาทแต่วันนี้คุณจ่ายเพียงแค่ 2,990 บาท
โอ้
100สิทธิ์100สายโทรมาตอนนี้ที่1577จัดส่งฟรีรูดบัตรเครดิตได้แต่อย่างไรแล้วอยากให้คุณจองสิทธิ์ไว้ก่อนถ้าเงินยังไม่พร้อมเพราะว่าคุณเป็นผู้กำหนดว่าของจะส่งถึงมือคุณเมื่อไหร่ของส่งถึงมือแล้วค่อยจ่ายเงินทั้งเซตนี้ใช้ได้เกือบ4เดือนเช้า15บาทเย็น15บาทมาดูกันว่าเจ้า micellar foam ที่ปุ๋ยมอบให้ในวันนี้
อืม
มันดีอย่างไรไม่ว่าจะเป็นในอายไลเนอร์กันน้ำวงเข้าไปมันมีปัญหา นะฮะ
วงที่ตาอย่างนั้นเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะลิปสติกอันนี้จูบไม่หลุดมีปัญหานะกรีดกากบาทเอาไว้นี้นะฮะแล้วคุณดูนะคะ micellar foam ตัวนี้ขั้นตอนแรกในการดูแลผิวหน้าผิวหน้าไม่สะอาดคุณจะมานำอะไรลงไปใส่เนี่ยมันคือสิ่งสกปรกที่หมักหมมแล้วคุณดูปุ๋ยจะแปะเอาไว้แบบนี้
โอ้ โห เดี๋ยว อ่า
นะฮะดูสิคะเห็นไหมเห็นไหมคะมันกำลังทำงานของมันแล้วคุณเพียงแค่กระดิกนิ้วปลายนิ้วเบาๆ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 แล้วก็ล้างด้วยน้ำเปล่าปกติเท่านั้นเองค่ะขั้นตอนเดียวไม่ต้องรอใครค่ะนะคะฮะ
กูตายออกหมดเลย
clean ในขั้นตอนเดียวไม่ต้องเสียนะฮะ remover toner หรือแม้กระทั่งสำลีที่คุณจะต้องจ่ายเพิ่มวันนี้นะฮะตัวนี้คือตัวแถมให้ราคามูลค่า 1,800 บาทแถมให้ฟรีๆสำหรับวันนี้ฉะนั้นแล้วโทรมาตอนนี้เลยค่ะอย่ามัวรอช้านะคะที่ 1577 เซรั่มไตรจีน่ากระปุกใหญ่บวกไปอีก 1 กระปุกใหญ่พกพาไปอีก 1 และก็ micellar foam อีก 1 ขวดทั้งหมด 4 ชิ้นแบบนี้ราคามูลค่าเต็มคือ 8,600 บาทแต่คุณไม่ต้องจ่ายจำเพียงแค่ 2,990 บาทเท่านั้นเองโทรตอนนี้100สิทธิ์100 สายอย่ามารอช้านะคะไม่ใช่ว่าปุ๋ยคนเดียวและปุ๋ยไม่ใช่ดาราดังแต่ดาราดังของประเทศไทยหลายๆคนเชื่อปุ๋ยและออกมาบอกแล้วว่าดูแลผิวหน้าตัวเองด้วยไตรจีน่าไม่ว่าจะเป็นอาหมู 66 ปีพี่นีโน่ 56 ปีคุณปุ้ยพี่มนต์วันสายบุญก็มีคุณปานนะฮะปานธนพรคุณกิ๊กมยุรินนะฮะเจนนิเฟอร์คิมร้องและตะวันตกดินหน้าไม่เป็นซิมแล้วดูดีมากนะฮะตอนนี้อีกคนหนึ่งค่ะหน้าอยู่กับกระทะร้อนๆไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลยหน้าดีมากกับเชฟป้อมเขาบอกว่าเตือนแล้วนะอย่ามัวรอช้าคนนี้เขาบอกว่าขอลองใช้1ปีขอดูเลยว่า1ปีที่ผ่านมาจะมีอะไรดีขึ้นและตอนนี้ดีจริงๆพี่แซมยุรนันท์ออกมาบอกว่าที่หล่อได้ตลอดกาลหล่อจนปัจจุบันนี้เพราะว่าไตรจีน่าดูแลผิวหน้าทุกคนใช้จริงเห็นผลจริงถ้าไม่ดีจริงคงไม่ได้อยู่มาถึง13ปีกับไตรจีน่าที่อยู่คู่ฟ้าเมืองไทย
อ๋อ ปกติพี่ปุ๋ยมาเนี่ยไม่ได้เลยนะคะ100สายนี่คือแบบเบสิกเกินไปปกติ200 300มันไม่เคยพอหรอกค่ะ
ก็วันนี้ชวนมารับทานอาหารไม่ใช่หรอ
รับประทานอาหารก็ไม่ได้รับแต่โปรโมชั่นต้องแจกคุณผู้ชมนิดนึงเอาให้เต็ม
รถเมล์รีบถ่ายอีกแล้วอ่ะเหลือเวลาอีกกี่นาทีคะ
2 นาทีนี้
2 นาทีนี้ทีมงานขอเช็คหน่อยค่ะว่า micellar foam นี้เหลือกี่ขวดคะ ไม่ต้องเช็คแล้วเอาง่ายๆเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ2 นาทีนี้โทรตอนนี้ที่1577หรือ add ไลน์ไตรจีน่าก็ได้นะคะรับเลยทันทีเซรั่มไตรจีน่ากระปุกใหญ่แถม1กระปุกใหญ่แถมพกพาอีก1และก็ micellar foam ทั้งหมดนะฮะ4ชิ้นแบบนี้ราคาเต็มไม่ต้องจำเพียงแค่ 2,990 บาทเท่านั้นเองค่ะโทรตอนนี้ที่1577
ไม่เคยทำให้ผิดหวังมาทุกครั้งต้องจัดเต็มทุกครั้งจริงๆพูดคุยกับพี่คนสนิทเรียบร้อยแล้วก็ถึงเวลาที่จะพาทุกคนไปเปิดพิกัดอาณาจักรช้อปปิ้งของแต่งบ้านสุดว้าวกันต่อค่ะบอกเลยว่าโอ้โหคนรักงานประเภทแก้วช่วงหน้าคุณห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะ
สนับสนุนโดย
กระทะเหลี่ยมเพชรลื่น ร้อนไว ใช้ได้ทุกเตาโคลิคิงรุ่นใหม่ล่าสุด Diamond X Series สนับสนุนโดยชูชาบู บุฟเฟ่ชาบูเกรดพรีเมียม อร่อยไม่จำกัดจำนวนคำ
มาถึงอีกที่หนึ่งแล้วค่ะ Eastern Glass นะคะ ที่นี่ต้องบอกเลยว่าเก๋ไก๋สำหรับใครที่อยากได้พวกแจกัน แล้วก็ของใช้ในบ้านไม่ว่าจะเป็นจานชาม ถ้วยแก้ว ทุกอย่างเป็นแก้วทั้งหมด ต้องบอกว่าที่นี่เมื่อก่อนคือโรงงานแก้วบูรพาถือว่าเป็นโรงงานที่ทำแก้วทำมือที่เก่าแก่แห่งหนึ่งของประเทศไทยกันเลยทีเดียวนะคะเขามีการปรับเปลี่ยนรูปแบบของโรงงานที่นี่เป็นโรงงานจริงๆนะคะแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนเป็นทายาทรุ่นที่ 3 ก็พัฒนาต่อยอดจากการทำโรงงานแก้วเนี่ย มาเป็นแบบร้านที่เรียกว่าขายแก้วใหญ่มากนะคะ จนถึงนู่นนะมีหลากหลายแบบเลย แล้วก็มีทั้งโซนคาเฟ่ด้วย เดี๋ยวเราไปคุยกับทายาทรุ่นที่ 3 ของที่นี่กัน พี่ปีเตอร์จ้ะ คุณปีเตอร์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นี่เลยทายาทรุ่นที่ 3 ของที่นี่
ครับผม
รถเมย์พูดถูกไปไม่รู้เมื่อกี้รถเมย์บอกว่าที่นี่คือโรงงานแก้วบูรพา
ถูกต้องครับรุ่นที่ ครับผมโรงงานแก้วบูรพาใช่ครับ
ใช่ไหมคะ จริงๆกี่ปีแล้วนะคะที่ทำแก้วมา
เราเปิดมาเกือบจะ70ปีแล้วครับ เกือบจะ
สมัยก่อนจริงๆในเมืองไทยมีแบบโรงงานแก้วแบบนี้เยอะไหมคะ
ไม่เยอะครับ เพราะว่ามันเป็นงานฝีมือ
อืม
มันเป็นงาน handmade ซึ่งมันเป็นธุรกิจที่ก๊อปปี้กันยากมันคือใช้ฝีมือในการทำนะฮะ
อืม ค่ะช่วงนี้เรียกว่ามีแบบไหนที่คนกำลังนิยมบ้างไหมคะ
คือคนตอนนี้ให้ความสำคัญในการดื่มเครื่องดื่มพวกกาแฟพวกอะไรพวกเนี้ยฮะกับพืวกแจกันที่ไว้ตกแต่งบ้านอย่างเงี้ยครับ
อ ม ค่ะ ดังนั้นเดี๋ยวเราพาไปเดินดูเยอะมากจริงๆอ่ะแบบมีทั้งแบบไล่สีมีใสๆมีสี
ใช่
มีเท่ๆสีดำๆอะไรแบบเยอะมากไป
ครับ
เดี๋ยวหนูไปเดินดูนิดนึงว่าต้องไปตามหาแจกันที่ทำตกแตกที่บ้าน
ครับเชิญเชิญครับ
เอาใหม่ก่อน
<chuckles>
พุ่งตรงมาที่ชั้นนี้ก่อนนี่อันนี้คืออันที่รถเมล์เคยมีแต่สีดำตอนนี้ไม่มีเนี่ยแสดงว่าแต่ละช่วงมันก็จะมีการปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
ครับ ใช่ฮะก็มีตามที่ผลิตออกมาด้วยแล้วก็สต็อกด้วยครับ
ค่ะรุ่นนี้
ถ้าสังเกตของเราจะมีหลายสีมาก
ใช่นี่
เพราะว่าตอนนี้ คนให้ความสำคัญในการตกแต่งบ้านมากขึ้นเขาก็จะไป
ค่ะ
match กับพวก โซสีโซฟาสีม่านสีอะไรของเขาก็ลงลึกในด้าน interior มากขึ้นนะฮะ
ค่ะแล้วก็มีพวกเชิงเทียนด้วย
ใช่ก็มีเชิงเทียน
แก้วทรงสูงเชิงเทียนต่างๆอันนี้อะคะอันนี้เอาไว้อ๋ออันนี้ที่
อันนี้พวกใส่เทียนครับก็คือใส่เทียนอันเดียวแบบวางบนโต๊ะ dining อะไรอย่างเงี้ยฮะ
มีเหยือกน้ำด้วยเนาะ
เหยื่อก็จะมีบางคนก็จะชอบแบบไป mix and match กับพวกแก้วที่มันสีเดียวกันหรือว่าแบบเดียวกันอะไรเงี้ยครับ
คือเลือกได้แบบสนุกสนานเลยอะมาทีนึงก็คือคุณอยากได้แบบไหนครบหมดเลยทีเดียว
ใช่ คือหลังๆเนี่ยลูกค้าเขาจะพา interior designer มาด้วย
มาอ๋อเหรอ
แล้วก็จะเดินกัน แล้วก็
มาช้อปปิ้งพร้อมกันเลยทีเดียว
ใช่ แล้วก็ plan มานั่งกลางกันว่าห้องนี้ใช้แจกันแบบนี้ดีกว่านะ ห้องนี้ใช้แบบอย่างนี้ ก็คือมาทีเดียวก็จบเลยฮะ
โซนนี้เป็นถ้วยจานชามเยอะมาก
ครับคืออย่างที่บอกของเราเป็นแก้ว handmade นะฮะถ้าเราสังเกตดูนะฮะคือแต่ละใบมันคือทำมือทุกใบอะฮะเพราะฉะนั้นอย่าง
ค่ะ
stripe เนี่ยฮะมันก็จะ stripe ไม่เหมือนกัน
อ่าโอเคความเข้มของสีจะไม่เท่ากัน
นะมัน ไม่เท่ากันด้วยแล้วก็ความหนาความอะไรอย่างเงี้ยมันขึ้นอยู่กับน้ำหนักของช่าง
อืม อื
น้ำหนักมือของช่างแต่ละคนนะฮะ
ม อ๋อส่วนใหญ่พวกอันนี้จะเป็นปาดเหรอคะใช้มือคนปาดเลยเหรอคะ
ใช่ ใช่ฮะก็คือจุ่มสีสีหนึ่งแล้วก็มาปาดทีละใบ
อันนี้มันใหญ่เล็กไม่เท่ากันอันนี้เห็นชัดอะ
ถูกต้องฮะ มันคือเสน่ห์ของแก้ว handmade ที่แต่ละใบมันจะไม่เหมือนกันนะ
อ๋อ ค่ะ ถ้าอยากแบบได้แก้วคุณภาพราคาดีก็ต้องแวะมาที่นี่ซึ่งมาตรงนี้ไม่ต้องกลัวนะคะมีที่ชิลๆที่บอกไปมีคาเฟ่
ครับ ครับ
เก๋ๆก็คือล้อไปกับโรงงานเลยอะลักษณะการตกแต่งดีไซน์
ใช่ก็ตอนนั้นก็ทำตรงนี้ขึ้นมาก่อนแล้วเราคิดว่าเราอยากจะทำคาเฟ่เพื่อจะดึงคนเข้ามาให้
อืม
มีที่นั่งพักด้วย
ค่ะ
เราก็เลยล้อธีมโรงแก้วเข้าไปอยู่ในคาเฟ่เพื่อให้มันเป็นจุดดึงดูดด้วยครับ
เป็น industrial มาก
ใช่ก็คือของตกแต่งในนั้นก็จะเป็น เครื่องมือการทำแก้วทั้งหมด
อ่ะเดี๋ยวเราพาแวะเวียนเข้าไปดูในโซนของคาเฟ่กันนะคะขอบคุณพี่ปีเตอร์มากค่ะขอบคุณนะคะ
นะฮะ ครับ โอเคครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวหนูไปช้อปปิ้งก่อนแล้วก็ชิลแป๊บนึงมาแล้วต้องใช้เวลามาเดินหน่อยต้องเป็นชั่วโมงอะค่ะเวลามาอยู่ที่นี่นะเอาจริง
<laughs>
นี่เลยจ้า ในโซนคาเฟ่เก๋ๆของเรานะคะก็สั่งแบบเครื่องดื่มแล้วก็ขนมมาทานอันนี้เป็น Berry Squeeze นะคะ Apple Pie แล้วก็ Almond Croissant ซึ่งก็เป็นไอเดียด้วยนะเพราะว่า วัสดุที่เขาใช้ทั้งหมดนะคะก็เนี่ยแหละเป็นจานแก้วที่อยู่ข้างในร้านเราก็เอามาใส่ขนมเราจะได้รู้อ้าวเวลาเราแบบอยู่ที่บ้านเปิดคาเฟ่ส่วนตัวของตัวเองก็เอาจานแบบนี้มาใส่ขนมก็ดูน่าทานเนาะแก้วอย่างเงี้ยก็ซื้อถาดแบบนี้ไปแล้วก็เอาไปรองได้ เก๋ๆค่ะข้างในตกแต่งอย่างที่บอกไปเป็นแบบสไตล์ industrial อุปกรณ์แล้วก็เครื่องมือต่างๆที่เขาใช้ในการทำโรงงานแก้วสมัยก่อนเขาก็มาวางตรงนี้เท่ๆเก๋ๆนะคะซึ่งวันนี้ต้องบอกจริงๆว่าเรามีกิจกรรมให้ร่วมสนุก เมื่อกี้ที่เราไปอีกร้านหนึ่งมาใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ยใครอยากจะได้ของฝากของเราในวันนี้นะคะร่วมสนุกกับเราตอนนี้ค่ะคำถามของเราถามว่าจานรูปสัตว์คู่ ที่คุณเจเอามาโชว์ให้เราเนี่ยมีอันนึงที่บอกว่าเป็นส่วนตัวอีกจานอีกใบนึงเป็นส่วนหัวค่ะประกอบกันออกมาแล้วเนี่ย มันเป็นรูปสัตว์อะไรที่เราดูจากร้าน Lassie Decor นะคะ ส่งคำตอบพร้อมกับรูปถ่ายขณะชมรายการมาที่ Facebook ของ One Day Special ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณร้าน Lassie Decor แล้วก็ Eastern Glass ด้วยนะจ๊ะเรื่องราวดีๆของเรามีมาฝากทุกสัปดาห์มีสถานที่ไหนเก๋ๆอยากจะบอกเราก็ส่งเข้ามาได้ใน Facebook ของ One Day Special ค่ะเราอยากพูดคุยกับทุกๆคนนะคะแล้วก็สามารถดูเราย้อนหลังได้จากช่อง MY CHANNEL Official ใน YouTube คุณพิมพ์คำว่า One Day Special ค่ะเรามีสถานที่ต่างๆมาแนะนำเสมอๆนะคะวันนี้เดี๋ยวขออนุญาตจัดการ2อย่างนี้ก่อนสัปดาห์หน้าเจอกันนะคะบ่ายโมงตรงทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 ค่ะสวัสดีค่ะ
พังพัง
ไม่น่าเล่นแล้วอ่ะ
เป็นแอ๊กแอ๊กไป
แอ๊กแอ๊ก
แอ๊กแอ๊ก